สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Therunningboy นะครับ วันนี้เรามีนัด long run กับ Amazfit นะครับ กับเนยเต้านะครับ ก็คือ long run กัน สิบหก เค เนาะที่บางแสนนะครับ เริ่มต้นกันที่แหลมแท่น แล้วก็วิ่งออกไปวงเวียน route เดิมๆที่เราเคยวิ่งกันนะ Road to บางแสน ยี่สิบเอ็ด นะครับ กับ Amazfit นะครับ วันนี้ก็มีนาฬิกา Amazfit ให้เราแลกนะครับก็นาฬิกาได้ทุกคนได้ทดลองใช้นาฬิกาของ Amazfit นะครับ ลองดูไปลอง run กันกับ Amazfit นะ สิบหก กิโลเมตร วันนี้ผมก็ได้ลอง Amazfit T-Rex นะครับ ตัว สี่สิบสี่ มิลนะครับ น้ำหนักเท่ากับ Balance สองครับเนี่ยเชื่อมต่อแล้วครับ T-Rex สาม Pro ตัว สี่สิบสี่ มิลนะครับ นี่เพื่อนๆก็ทำการแลกนาฬิกานะครับ นี่นาฬิกากำลัง pairing อยู่นะฮะ รอสักครู่เสร็จแล้วแป๊บเดียว เชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับ Amazfit T-Rex สาม Pro สี่สิบสี่ มิลนะครับสำเร็จ คุณโหลด Zepp App ครับ Zepp App ครับ ต้องโหลด Zepp App ครับ ซุ้มของเรานะครับ Amazfit คุณรุดจาก Amazfit นะครับ คุณรุดพร้อมขนาดไหน สิบหก โล
ชิวๆวันนี้อากาศดี
โอเคครับ สู้ๆนะครับ
เพจเจ็ดก็ได้อะเพจหกเพจเจ็ด
นี่คุณปิ๊กจาก Amazfit นะครับ ก็กำลังสอนใช้นาฬิกานะครับ คุณได้เรื่องอะไร balance
ได้ balance ใช้ยังไง
ได้ balance กันหมดเลยนะครับ
ไม่เป็นไรใส่
แลก Amazfit แล้วใช่ไหมครับ อันนี้เป็น T-Rex นะฮะ T-Rex สาม Pro แลกนาฬิกากันยังครับ ได้อะไรโค้ชยุทธก็มานะครับโค้ชยุทธมาจากพนัสนิคมเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
วันนี้ไป pace อะไรดีครับ
แล้วก็ใครหัวแถวผมก็ตามคนนั้นนะครับ
หัวแถวพวกผมมาแรงๆทั้งเลยนะเนี่ยเนี่ย
อะไรสามกว่า
สามกว่าทั้งนั้นเลยฮะ
ปล่อยเขาไปก่อนครับ
หัวแถวของพวกเราครับ วันนี้วิ่งอะไรสามสามศูนย์
ห้าศูนย์ศูนย์ค่ะ
ห้าศูนย์ศูนย์เท่าไหร่
บ้านโค้ช
แล้วเท่านี้แหละครับ
Easy
ยี่สิบห้าโลได้ไหม
ห้าศูนย์ศูนย์นี่ easy pace ป่ะ
ยี่สิบห้าโลไหมได้ไหมฮะ
ยี่ห้าได้ ไปคนเดียวยี่ห้าโล พี่ภูมิพร้อมไหมห้าศูนย์ศูนย์
พร้อมครับพร้อมครับ
พร้อมพร้อมไหมครับ สู้ๆนะครับ ก็เดี๋ยวจะตีห้าแล้วเนาะเดี๋ยวเราวิ่งกันสัก สิบหก โลนะตีห้าจบกิจกรรมสักชั่วโมงกว่าๆนะ สิบหก โลนะ สวัสดีครับ พี่ๆวิ่งกันกี่โลดีครับ
อุ้ยครึ่งเดียวได้ไหมคะ
ครึ่งเดียว
ครึ่งเลยเหรอไหนบอก
ครึ่งเดียวเอาสักสองเอาสักสอง route เอ่อ route นี้บางแสน
ส่วนสาม
แล้วก็เขาสามมุกสักรอบหนึ่งฮะ สู้ๆนะครับ ถ่ายรูปกันแล้วนะครับไปเดี๋ยวไปวิ่งกัน สิบหก โลแบนกลุ่มนี่มีขนมด้วยนะครับมีขนมด้วย นี่มีนาฬิกาลงทะเบียนไว้นะครับ
พอดีพอมันมัน
นี่รุ่นเดียวกันรุ่นเดียวกัน นี่เราจะปล่อย pace เจ็ดก่อนนะครับ pace เจ็ดถ่ายรูปเป็นหลักฐานหน่อยนะครับ มาไปเท่าไหร่ต้องกลับเท่านั้นนะฮะ ต้องฝากดูแลกันด้วยนะฮะ เชิญครับเพจเจ็ดครับ เชิญครับ เพจเจ็ดไปแล้วครับเพจเจ็ด วนกลับมารับน้ำด้วยนะ นาฬิกา Amazfit T-Rex สาม Pro เราก็พร้อมแล้วนะครับ เพื่อนๆพร้อมไหมครับ ไม่ให้ความร่วมมือเลยคนเนี้ย ไปครับไปครับไป ไป go pace หกสิบหกโลนะครับ ก็จะจบ เก้าสิบ นาทีนะครับ ชั่วโมงครึ่ง ตอนนี้ตีห้าสิบนาที ก็เจ็ดโมงสี่สิบนาทีครับ
ระวังนะ
คุณรุตยี่สิบเอ็ดลงไหมครับ
ยี่สิบเอ็ดครับยี่สิบเอ็ดมา
เวลาเท่าไหร่ครับคุณรุต
อ่าหนึ่งห้าศูนย์
โอเคสู้ๆนะครับ
ที่คุยกันไปไม่ใช่เพจนี้
โปรแกรมซ้อมนี่เอาจากไหนครับ
เซฟโค้ดครับ
เซฟโค้ดในนาฬิกา Amazfit ใช่ไหมครับ
ใช่เอาตายเลยผมวันนี้นาฬิกาบอกให้ซ้อมเอ่ออะไรนะ
อ๋อ
tempo run สี่จุดสี่ศูนย์ pace สี่สี่ศูนย์
สู้ๆนะครับ นี่ครับ หกจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ
ไม่มีจริง
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวก็หก warm ก่อน warm เครื่องก่อนดิ
เดี๋ยวเดินก่อน
พี่ยิ้มเบาไปป่ะหกศูนย์ศูนย์นะ
ไม่เบาครับ
คุณพี่มาจากที่ไหนครับ
ครับ มาจากพนัสนิคม
อ๋อพนัสนิคม ไหวนะครับ หกศูนย์ศูนย์
ได้ครับ
สู้ๆครับ อยู่วงเวียนแหลมแท่นนะครับ ก็อยู่ตรงแหลมแท่นนะครับ สองสามวันที่ผ่านมานี่ค่าฝุ่นเยอะครับ อยู่ดีๆ ค่าฝุ่นเมื่อวานก็ลงเป็นเขียวเนาะ แล้ววันนี้ก็ลมดีเลยครับ เราตามทันกลุ่ม pace เจ็ดนะครับ
สุดยอดค่ะ
สิบโลนะครับ สิบโลนะครับ สู้ๆนี่คุณปิ๊กก็อยู่ pace เจ็ดนะครับ สู้ๆนะครับพี่ๆครับ วันนี้อากาศเป็นยังไงบ้างครับ
เย็นมากค่ะ
ส่งใจเชียร์ครับ นี่ชาว pace เจ็ด สู้ๆนะกลุ่มเนี้ย นี่กลุ่มเจ้าบ้านครับกลุ่มเจ้าบ้าน นี่มาราธอนบอก สี่จุดห้า แล้วเนี่ย แข็งแกร่งมากพี่ต่อจิ๊บจิ๊บนะครับโลแรก ไปเดินทางต่อ โลแรกแล้วนะครับ แวะเข้าห้องน้ำ เอส ทู เดี๋ยวไปตามหาเพื่อนๆต่อครับ ถือว่ามา long run นะ easy easy pace นะครับ หลังจากมาราธอนเนาะ อยู่ตรงหาดบางแสนแล้วนะครับ นี่ก็จะมีพี่ๆมา long run กันอยู่เยอะสวัสดีครับ สู้ๆนะครับ พี่หนึ่ง เอ ที เอ็ม ที่แล้วเป็นยังไงบ้าง ทำอะไรพี่ไม่ได้เลยใช่ไหม
ครับ
วิ่งชิวเลย
ไปเก็บระยะครับ
โอ้สุดยอดมากๆพี่หนึ่งครับขอนแก่นก็ลง full ใช่ไหมพี่ เก่งมาก นี่คุณพี่ท่านนี้ใส่เสื้อมาขิงด้วยนะครับ บางแสนยี่สิบเอ็ดนะครับ วันนี้มา long run เหรอครับ
ใช่ครับ
เป็นคนจังหวัดอะไรครับคุณพี่
อยู่นครนายกครับ
โอ้ยแวะมาเที่ยว
แวะมาเที่ยวก็เลยมามาวิ่งเพราะจะวิ่งทุกเช้าอยู่แล้ว
โอ้ยอดเยี่ยมมากๆครับ
มาเจอเลยขอวิ่งด้วย
ครับ
ครับ
นี่กลับมาเจอ pace เจ็ดอีกรอบชิลแล้วกันนะฮะสามท่าน
สาวเทล
นี่ปกติคุณพี่อยู่ที่ไหนกันครับอ๋ออยู่กรุงเทพโอ้ pacer สามท่านนี้วิ่งกันนิ่งเลย พี่ต่องเมื่อยขาไหมครับ pace เจ็ด ต้องอุ้มเบาไปเปล่า
ไปเพราะเมื่อวานฟันเล็กมาค่ะ
ให้บอกความจริงไหม
สองโลแล้วนะครับกับ Amazfit T-Rex สาม Pro สี่สิบสี่ มิลนะครับน้ำหนักค่อนข้างจะเบามากเลยครับ เคยลองตอน T-Rex สาม Pro ตอนเรือนใหญ่เนาะ ก็แต่ถือว่าเบานะเพราะว่าวัสดุเป็นไทเทเนียมนะครับ แล้วก็อึดถึกทนนะครับ สี่สิบสี่ มิล โลสองละหกสองแปดนะครับ เพจหกอยู่ข้างหน้า อยู่ที่หน้าศาลเจ้าพ่อแสนนะครับ เดินทางกันต่อตอนนี้เราก็อยู่ตรงจุดปล่อยตัวนะ ของบางแสนยี่สิบเอ็ดนะครับหน้าบางแสนเฮอริเทจนะครับ เราตามกลุ่มทันแล้วครับ หกศูนย์ศูนย์ คุณพี่เอาเท่าไหร่ครับ อะไรนะ สิบหกโลเลยไหมครับ
หกโลเลยครับ
สู้ๆครับ เก่งมาก
ใครพาไปไหนผมก็ไปหมด
<laughs> วันนี้อากาศดีมากเลยครับ คุณปิ๊กก็ไม่อยู่เจ็ดแล้วมาอยู่หกแล้วครับ
เดี๋ยวก็เดินแล้ว
<laughs> นี่ครับโลที่สามแล้วครับ
แล้วเดี๋ยวปลายปี
เรากำลังเลี้ยวเข้าสายสองนะครับ เดินทางกันต่อ เหลืออีกประมาณสัก สองกิโล หน่อยๆนะครับ ก็จะแวะรับน้ำเนาะแล้วก็เดินทางไปศาลเจ้านาจา บางแสนยี่สิบเอ็ดเราก็เลี้ยวเส้นทางนี้เหมือนกันครับ วันนี้ถือว่ามาได้ทดสอบนาฬิกา Amazfit นะแล้วก็ได้ทดสอบเส้นทางจริงนะฮะ กำลังจะถึงจุดที่เราโต๊ะให้น้ำนะครับ นี่ตอนนี้ก็วิ่งอยู่กับคุณปิ๊กนะครับ เหนื่อยยังครับ ได้นะ <laughs> สู้ๆครับนี่เลี้ยวจากวงเวียนเล็กนะครับไปรับน้ำ เดี๋ยวเรารับน้ำแล้วเดินทางต่อไปศาลเจ้านาจานะครับ เราถึงจุดให้น้ำของเราแล้วนะครับป้าย Amazfit สวัสดีครับเหนื่อยยังครับหกโล
ครับยังได้ครับพี่
โอเคมีขนมนะเติมขนมได้นะครับ แล้วก็มีน้ำดื่ม น้ำดื่มวันนี้ขาสั้นแล้วไม่พอนะฮะเดินสั้นด้วยนะฮะ น่ารักมาก นะครับเดินทางกันต่อนะครับเพสหกนะครับคุณพี่ปะครับ เพสหก <laughs> สู้ๆครับ โอเพสเจ็ดมาแล้วอ๋อไม่ลูกค้าเหลือสองครับสู้ๆครับ พวกเราก็เดินทางกันต่อนะครับศาลเจ้านาจาวันนี้ชิวๆนะครับ มีคุณพี่มาเป็นเพื่อนด้วย เก่งมาก ตรงนี้วิวสวยครับมีปลาหมึกกับปูไต่อยู่ด้วย ตรงสะพานราชนาวีนะครับมาถ่ายรูปได้สวยครับ มากันแล้วนะครับ เดินทางไปศาลเจ้านาจาเพจหก กำลังจะเจอเนินแรกนะครับ ปกติบางแสนก็จะมาทางนี้นะครับจุดกิโลเมตรที่สี่ครับ ฮัลโหลพี่ปุ๋ยสู้ๆแล้วเราก็ขึ้นเนินนะครับ เนินวิลเลอร์นะครับ เนินวิลเลอร์ ภูมินไหวนะครับ กิโลเมตรที่เจ็ดแล้วครับแปดสามสี่นี่เรากำลังเดินทางลงนะครับเลี้ยวซ้ายไปนี่เขาสามมุก มีมุกกี้กับแซมมี่อยู่ด้วย มุกกี้กับแซมมี่ครับ กูข้างหน้าคนมา long run อยู่ วันนี้น่าจะมีกิจกรรมเยอะนะวันหยุดนะครับวันที่ห้าธันวานะครับ Fit T-Rex สาม Pro นะครับมีไฟฉายนะ เราสามารถตั้งให้เขากระพริบก็ได้นะครับเวลาเราวิ่งอย่างนี้เนาะก็จะได้ปลอดภัยขึ้นนะครับ พระอาทิตย์ก็เริ่มขึ้นนะครับเราอยู่ตรงทางกว้างๆโค้งๆนะครับ ของรูทบางแสนยี่สิบเอ็ดนะครับ นี่เพื่อนๆก็ยังมากันอย่างอุ่นอาหนาฝาเอ้ย อุ่นหนาฝาฟางเอ้ย นั่นแหละ <laughs> นี่เพจหกนะครับ ไม่มีใครแตะกลุ่มเลย เราก็เกือบถึงศาลเจ้านาจาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้องแวะรับน้ำนะกิโลที่สิบนะครับ เพจห้าสี่สามนะครับ
ว่าแล้วทำไมเพื่อนไม่มา
ก็เร็วกว่าหกนิดนึง <laughs> ทิ้งเพื่อนเลยครับวิ่งเมาส์มอยกับคุณรุตมานะครับทิ้งเพื่อนเลย <laughs> มาแล้วครับเพจห้าทำไมเพจห้าไปไปกลับตัวที่ไหนมาครับ โอ้ทำไมเพิ่งมากันนะครับทำไมช้าจังเลยเพจห้าผม
กี้ครับ
<laughs> จริงๆเราถึงศาลเจ้านาจาแล้วเนี่ยทำไมเพจห้าเพิ่งกลับตัวมาครับถ้าทางจะแวะกันนานนะฮะ นี่เราถึงศาลเจ้านาจาแล้วนะครับคุณรุตเหนื่อยหรือยังครับสิบเอ็ดโลได้
สบายๆครับได้อยู่อากาศดีครับ
โอ้โห เก่งมากครับ วันนี้คุณรุตใช้นาฬิกาอะไรครับ
อ๋อผมทีเล็กสามครับ
ทีเล็ก ทีเล็กสาม
ใส่มาเป็นปี ไม่เป็นรอยอะไรเลย
<laughs> ครับ
ไม่ติดฟิล์มด้วย
อึดจริงครับมันทันทรีเกตนะครับ เกรดทหาร สวยมากศาลเจ้านาจา กับเพื่อนๆเรามาถึงแล้ว สุดยอดเลยครับ เก่งมากครับเหนื่อยหรือยังครับ
เหนื่อยแล้ว
<laughs> นิดเดียวครับสู้ๆครับ นี่เราใช้เวลาเป็นหนึ่งชั่วโมงแปดนาทีนะครับ สิบจุดห้าศูนย์ กิโลนะครับก็ วันนี้ถือว่ามาวิ่งชิวๆเนาะไม่ได้รีบร้อนอะไรนะครับไปห้าไปปลายเพสหกนะครับแล้วก็ชมบรรยากาศบางแสนไปเรื่อยๆนะก่อนที่จะถึงบางแสนยี่สิบเอ็ดนะครับเราข้ามฟากมานะครับเราพร้อมจะเดินทางกันต่อนะครับ วิวยามเช้าสวยครับ
เดี๋ยวไปเพื่ออวดเพื่อนที่นครนายก ผมอยู่นครนายกไง
<laughs> ครับ มีคุณพี่จากนครนายกมาวิ่งบางแสนนะครับ ศาลเจ้านาจานะครับ ก็ บางแสนยี่สิบเอ็ดนะครับเจอทุกคน ทางลงนะครับ ที่ศาลเจ้านาจา เดี๋ยวเดินเพจเจ็ดเราน่าจะกลับมา น่าจะลังไปนะแต่เรากลับละ เดี๋ยวเราไปไล่เพจห้า คุณพี่ยังสบายนะครับ
ได้อยู่ค่ะ
ครบสิบหกไหมครับวันนี้เอาสิบหกเลยไหมครับ
ฮะ เอาสิบหกเอาสิบหกเลยค่ะ
สู้ๆครับ สวัยนะครับคนนี้เข้าแข็งแรงอยู่แล้ว
ไหวค่ะต้องไหว
บางแสนยี่สิบเอ็ดปีนี้ตั้งเป้าเท่าไหร่ครับ
เป็น pacer สองชั่วโมงยี่สิบค่ะ
อ๋อ pacer สองชั่วโมงยี่สิบคัดคัดคัดได้นี่เก่งนะเนี่ยคัด
ตามมาได้นะคะ
pacer สองชั่วโมงยี่สิบ
ตอนได้ก็ตกใจว่าโอ้ได้ด้วย
ได้รองเท้ากับเสื้อผ้าด้วยครับ
ใช่ค่ะตั้งแต่หัวจนเท้าเลย
เก่ง เก่งมากครับ
ใครไป sub สองสองศูนย์ตามได้นะคะ
ครับเดินทางกลับ วิ่งด้วยพูม่านะครับ Nitro Elite สาม <laughs> ขวาก็เป็นวิวทะเลครับวิวทะเลอ่างศิลา เดี๋ยวอีกรอบหนึ่งเราต้องไปวนตรงเขาสามมุกนั่นนะครับวิวสวยไหมน้ำทะเลบางแสนช่วงนี้นะครับน้ำสวยมากน้ำใสครับน้ำใสพาชมบรรยากาศทะเลหน่อย เดินทางกันต่อนะครับ วันนี้ถือว่าโชคดีมากนะครับฝนน้อย แล้วก็มีเมฆฝนเนาะวันนี้เหมือนจะมีพยากรณ์ว่าจะมีฝนนะครับก็เลยทำให้เมฆเยอะ วันนี้น่าจะไม่ร้อนอากาศดีมาก กิโลเมตรที่สิบสองแล้วนะครับห้าห้าศูนย์นะครับก็ใกล้เคียงเพจที่เราตั้งไว้นะครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะกำลังสวยเลย ยังไหวนะครับสองท่าน
ครับไหว
เก่งมาก
สู้ครับ
โอ้น้ำสวยมากอ่ะ นี่มีคนเหวี่ยงแหด้วยนะครับ นี่นักวิ่งเรามาแล้วครับ สิบสามกิโลผ่านไปแล้วครับอย่าเลี้ยวเขาสามมุกเลยครับ เราเลี้ยวเขาสามมุกเลยนะครับหลายๆท่านมีน้ำอยู่ คุณรุ้ก็อดทนหน่อยนะครับ ครับขาแรงทั้งหลาย สู้ครับ เก่งมาก ไต่เนินอีกนิดนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ขึ้นเขาสามมุกกันนะครับโรลลิ่งอีกหน่อยถึงจุดชมวิวนะครับแล้วก็เข้าไปจบกันนะครับประมาณสิบหกโลนะ ตอนนี้ สิบสามจุดเจ็ด แล้ว ก็สำรวจเส้นทางจริงกันนะฮะเส้นทางจริงก็จะเส้นนี้เลยครับ แต่อาจจะต้องขาไปนะ อาจจะต้องเลยไปถึงตรงนู้นนะครับ ตรงก็เรียกอะไรอะตรงโลตัส ที่จะเลี้ยวเข้าพญาสัจจานะครับ พระอาทิตย์ก็ขึ้นแล้ว เริ่มมีแดดอ่อนๆนะครับเขาสามมุก มีมุกกี้กับแซมมี่ด้วย โอ้พระอาทิตย์ขึ้นกำลังสวยเลยครับ ลิงเพียบเลยครับข้างหน้า ลิงตีกันแล้วครับ ลิงอ้วนมากเลยเนี่ย ลดความอ้วนบ้างนะ เยอะมากครับน้อง นี่ก็มีแก๊งว่าหมาเพียบเลยครับ เส้นทางก็เป็นโรลลิ่งเรื่อยๆนะครับ มีใบไม้รวงด้วยข้างหลังก็อบอุ่นนะเพชรหกนะครับหนักเหนียวแน่นแต่เหมือนเพชรเจ็ดจะไม่เจอแล้วอ่ะ สงสัยเพชรเจ็ดจะกลุ่มแตกแล้วนะครับ อาจจะวิ่งอยู่แถวนู้นนะครับ ใบไม้หล่นสวยอ่ะ แม่กวนอิมนะ อยู่ตรงศาลาฤาษีนะครับกับเพื่อนๆนะครับ เอาสาวๆหาย เราเริ่ม up up pace ครับเริ่มไม่ใช่ pace หกครับ pace ห้าครึ่ง <laughs> ข้างหลังหายเลยครับ แก๊งสาวๆนะครับ พนัสนิคม มาแล้ว ก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันครับศาลาฤาษีนะครับ ใครเคยมาเที่ยวไหม ผมอยู่ที่นี่มานานแล้วยังไม่เคยเที่ยวเลยครับ ศาลาฤาษี กลุ่มสุดท้ายของเพสหกมาแล้ว
หัวแถวไปไหนเราก็ไม่รู้
เก่งมากครับ เก่งมากเก่งมาก ยังไหวนะครับ
ไปครับโค
นี่ครับมีมุกกี้กับแซมมี่นะครับตรงบรรยากาศตรงนี้นะ นี่วิวสวยมากมีว่าวด้วยนะ โหวิวนี้สวย พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับแล้วก็บรรยากาศน้ำวันนี้น้ำสวยครับ แล้วก็เขาสมุกนะ ตรงวิวศาลเจ้าแม่เขาสมุกครับสวัสดีครับ วิวนี้สวยมากโอ้ยอากาศดีมากเลยอ่ะโหฟินมากวันนี้ ข้างหลังสวยมากครับข้างหลังสวยมาก เก่งมาก สุดยอดเลยครับ ขอบคุณครับเอิญเขาสามมุก ก่อนจะถึงจุดชมวิวนะครับ สวัสดีครับ กำลังดันเนิน เนินนี้ก็ใช้ได้เลยครับ สูงนิดนึง ไอจุดชมวิวเขาสามมุกนะครับ ตอนนี้ สิบห้าจุดสี่ห้า ละ ก็เหลือสักประมาณสัก เกือบเกือบโลนะเราก็จะจบละ นู่นนะที่เราเริ่มต้นกันนะครับตรงสะพานราชนาวีนะ สวยเลยวันนี้วิวสวยครับ วันนี้วิวสวยไม่มีฝุ่นครับ ท้ายของบางแสนซีรีส์นะครับ ทั้งสิบ ยี่สิบเอ็ด และสี่สิบสองนะครับเดินสุดท้ายเดินโชว์เลย <laughs> แต่เนินนี้ไม่สูงนะครับนิดเดียว เดินทางกลับมาถึงสะพานราชนาวีนะครับน่ารักมากครับผมมีปูมีอะไรอะไรปลาหมึกนะออคโตปัสเรากลับเกือบจะจบละ วันนี้อากาศดีมาก ตอนนี้เท่าไหร่อ่ะ หกโมงห้าสิบเก้านาทีนะครับอีกหนึ่งนาที จบแล้ว สิบหกเฮ้ยเกือบสิบเจ็ดโลนะ <laughs> พี่ๆได้กี่โลแล้วครับ โอ้เก่งมาก จบกันหมดแล้วครับเนี่ยสุดยอดมากๆครับ
กิโลเนี่ย
ขาดอีกนิดเดียวขาดอีกนิดเดียว ขาดอีกสี่สิบเมตร ครบแล้วโลสุดท้ายห้าสี่เก้านะครับ กับ Amazfit T-Rex สาม Pro สี่สิบสี่ มิลนะครับ ก็เบาดีครับ ปกติใช้ Balance นะ น้ำหนักก็จะพอกับ Balance นะ แต่ว่าฟังก์ชันก็จะเหมาะพวกสายอึดถึกทนนะฮะ ได้กี่โลกันครับ ทำไมจบเร็วจังเลยครับ
สิบโลครับ การบ้านสิบโลครับวันนี้
โอ้ยน้อยไปว่าว่ะถึงว่าทำไมไม่ไปนู่นกันเลย
ไปแล้วไปขึ้นเขามาแล้วค่ะ พาพี่เขาไปดันเขาด้วย
ไม่ไปนาจาถ้าว่าถ้าเราไปลอง pace เจ็ดทำไม pace เจ็ดไม่มาเลย
ไงพี่เขาอยาก
พี่ต่อกี่โลครับสิบเหมือนกัน โอ้ยสิบเหมือนกัน พี่ภูมิได้กี่โล
สิบหก
สิบหกอ๋อโอเค พี่ยศอ่ะสิบหกเท่ากันเนาะ
สามกว่าพี่
เอาหายไปไหนอ่ะ
เข้าห้องน้ำจูนไปก่อน
อ๋อสวัสดีครับ จบไปกี่โลครับ
สิบเอ็ดสิบเอ็ด
โอเคเก่งมาก คุณพี่ล่ะครับ
หกเจ็ดสาม
โอ้โห ได้เยอะเหมือนกันได้เยอะเท่ากันเลยครับเอฟจูจบไปกี่โล
ห้าครับ
เฮ้ยนี่เยอะทำไมเขาเยอะอ่ะทำไมเขาเยอะอ่ะ
เขาจริงจังมากเลยนะ
อ๋อ
ลองรันวันอาทิตย์ไง
ฮัลโหลพี่น้อย พี่น้อยวิ่งไปสรุปได้ยี่สิบห้าไหมเนี่ย
สิบแปดพอ
ทำไมอ่ะ
ท็อปบอกว่าแค่สิบแปดก็พอแล้ว
เฮ้ยท็อปไม่ไม่ไปยี่สิบห้ากับพี่เขาหน่อยอ่ะ
มาแล้วกินขนมดีกว่าครับขนมอร่อย
นี่นะเป็นขนมนะครับหลังเส้นนะครับ แล้วก็มีเกลือแร่ด้วยครับเกลือแร่สาวสาว Amazfit กับหุ่นฟิตฟิตนะครับ
หมายถึงว่าฟิตเสื้อฟิตฟิต
เสื้อฟิตฟิต
ตัวเต็มเสื้อ
โค้ชยุทธจบไปกี่โลครับโค้ชยุทธ
สิบเจ็ดครับ
โอ้โหสุดยอดครับ เท่ากัน ถ่ายรูปกันนะฮะ ถ่ายรูปก่อน ครับกับ Amazfit นะครับนี่ไปครับคลิปนี้ก็จะขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ กับกิจกรรม Amazfit นะครับ Long Run Road to บางแสน ยี่สิบเอ็ด นะครับ เนี่ยไม่ได้ครบ ยี่สิบห้า ตามกันบ้านนะครับไปครับ วันนี้ถือว่าบางแสนอากาศดีมากนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใน race ของบางแสนนะครับ นี่นักล่านักล่าลิง นักล่าลิงทั้งคู่นะครับ พี บี เท่าไหร่นะ ชั่วโมง ยี่สิบสาม
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสามวิ
ล่าสุดชั่วโมง ยี่สิบสาม โอ้โห สุดยอดยังไม่พอลิง
แต่ว่าแต่ว่าบางแสนน่าจะยากกว่า
น่าจะยากกว่านี้ โอเคครับ
เดินวันนี้ก็เดินแล้ว
เออยังไงวันนี้ขอบคุณ Amazfit นะที่มีกิจกรรมดีๆนะครับ ขอบคุณในเต้าด้วยนะครับ ที่ช่วยดูแลอาหารการกินต่างๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มาร่วมกิจกรรมกันนะครับไปครับ vlog นี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ใน vlog ถัดไปนะครับ